ที่ที่บ้านทั้งตระกูลเนี่ยเป็นตระกูลลิเกมาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมแม่
เป็นหมดเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็เป็น
คุณพ่อของคุณแม่ก็เป็นลิเก
ใช่ ใช่
ใช่
ตั้งแต่รุ่นทวดรุ่นปู่อย่างเงี้ย
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
คุณ คุณพ่อก็ที่บ้านเราอะเป็นเจ้าโผลิเก
อ๋อฮะ
อ๋อ
ค่ะ
คือทั้งตระกูลเนี่ยทำลิเกมาทั้งชีวิตแหละ
ทั้งตระกูลเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
เหรอฮะ
ไม่เคยทำอาชีพอื่นเลย
ไม่มีอาชีพอื่น
ไม่มีอาชีพอื่นเลย
อ๋อ
พ่อเขามีเป็นเจ้าโผลิเก แล้วก็เขียนฉากลิเกด้วย
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
ทั้งหมดเลย
โอ้สมัยก่อน
ก็คือสืบทอดรุ่นต่อรุ่น
ใช่
รุ่นต่อ
บุญ
สืบทอด
ลงมาเลย
รุ่นเลย
บุญส่งอยุธยาที่ติดฉากอะ
แล้ว ตัว ตัวคุณแม่เองฝึกลิเกมาตั้งแต่อายุกี่ขวบครับ
อืม
ตั้งแต่ออกป สี่ ไปแล้วก็ไปหัดลิเกอยู่ตลาดนานาบางลำพูอะ
ครับ
อืม
อยู่วิกหอมหวน
วิกหอมหวน
มีคนสอน
อ๋อวิ่งหอมห
นี่แม่เนี่ย
มีไหน
อ๋อนี่คุณแม่เหรอ
นุ้ย
โอ้
สวยจังเลยแม่นี่
อุ้ย
โอ้โ
รูป
ปี
ห
นานมาก
พศอะไรครับคุณแม่ครับ
ตอนนั้น
อายุแม่เท่าไหร่ประมาณสิบเจ็ด
ประมาณสิบเจ็ด
สิบเจ็ดก็เป็นสาวแล้วแต่จริงๆเนี่ยเริ่มเล่นลิเกตั้งแต่อายุสิบสอง
สิบสองอ่ะ
แต่สมัยก่อนเขาเล่นลิเกทางวิทยุเหรอคุณแม่
เมื่อก่อนนี้คือเราอัดเป็นเทปนะคะ
ครับ
ครับ
อือหือ
แล้วก็ทางบริษัทของเอ่อนครพัฒนาอิมพอร์ตเขาจะเที่ยวเอาไปออกทั่วหมดเลย
อ๋อคือลิเกก็เล่นในวิกลิเกแหละตามงานต่างๆแต่จะมีคนไปถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้อัดเทป
อืม
ไม่ใช่ตอนนั้นไม่มี
ไม่
มาอัด
อ่ะ
ยังไม่มีด้วยเหรอ
อัด
เหมือนละครวิทยุเลย เหมือนคณะเกศทิพย์อย่างเงี้ยครับแต่
ไม่มี
อ๋อเข้า
อ๋อฮะ
ก็จะเป็นลิเกใช่
สตูอย่างเงี้ยเหรอพี่เอเข้าสตูอัดเสียง
อัดเทป
ใช่
อ๋ออัดเสียง
อัด
อัดเสียง
เขาไม่ได้อัดสตูนะจ๊ะ
เสียง
เขาอัดในโบสถ์
โอ้ย
จริง ๆใช้ความก้องของของ
ตามศาลาด้วย
ของโบสถ์พระอย่างเงี้ยครับ
โอ้
จริงๆ
แล้วก็บทก็อยู่ตรงหน้า
อยู่ตรงหน้า
แล้วก็ไมค์ก็เล่นไปตามบท
เล่นไปตาม
ใช่
แล้วก็ใช้เสียงถ่ายทอดอารมณ์เอา
นั้น ใช่
แล้วคนก็ฟัง
ใช่
ฟังครับ
อ๋อ
เป็นประมาณเนี้ย
ก็เหมือนละครวิทยุแต่อันนี้เป็น
เหมือนละครวิทยุ
ละครลิเกที่อยู่ในวิทยุ
เป็นลิเกเป็นเรื่อง ใช่
สมัยนั้นแม่ยังใช้ตะเกียงอยู่เลยที่บ้านน่ะ
จริงเหรอแม่ก็คือเปิดตะเกียงดูบทแล้วก็ร้องกันไปเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่ ตอนที่อยู่บ้านแล้วใช้ตะเกียงแล้วก็ไปหัดลิเกเลย
ครับ
โอ
คือตอน้นั้นไฟก็ยังไม่เข้าแหละคุณแม่ก็ยังใช้ใช้ตะเกียง
ไม่มี ไม่มี ใช่ค่ะ
โอ
ในการ
้
แบบว่าใช้ชีวิตตอนกลางคืน
รถยังไม่ค่อยมีเลยใช้เรือ
โอ
โอ้โ
ใช้
โอ้
ห
เรือ้ด้วย
วิ่งเรือ
อยู่ตั้งแต่สมัย
ลำบากนะแม่นะ
โอ้โฮแม่ แม่เกิดมานานมากเลย
วิ่ง
แม่เกิดมาตั้งแต่ใช้เรือ
ไม่เพราะ
เวลาจะไปกรุงเทพทีนึงก็นั่งเรือใหญ่ไป
เพราะว่า อ่า
โอ้เหรอฮะจากที่ไหนแม่คุณแม่เป็นคนที่ไหนคะ
ใช่ วิเศษชัยชาญนะ
จังหวัด
อ่างทอง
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 อ่างทองนั่งเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยามา
อ่างทอง
ใช่
เพื่อมาเข้ากรุงเทพ
ใช่
เก๋ดีเนอะ
อืม
เจ๋งมากเลย
ไปหัดลิเกไง
กี่วันนั่งเรือเนี่ย
ก็เป็นคืนคืนเลยอ่ะ
คืนนึงเนอะจากอ่างทอง
เป็นคืนเลย
เพราะใน
มากรุงเทพ
คุณแม่
ยุคนั้น
เนอะ
เก่งมาก
เนี่ยการเดินทางโดยเรือมันจะสะดวกกว่ารถ
ใช่ รถ
อืม
นะคลองมันจะถึงกันหมด
ไม่ค่อยมี รถไม่ค่อยมี
แม่น้ำจะถึงกันหมดใช่
รถไม่ค่อยมีถนนยังไม่ค่อยมีอะเนอะ
ถนนก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
อืม
โน้ต แล้วแม่เล่าให้ฟังตอนไปเล่นลิเกเจ้าภาพหาไปอะใช้เกวียนนะ เอาเกวียน ไม่ไม่ไม่มีรถ
เอาอุปกรณ์ต่างๆ
ขนเครื่องไปเห
อุปกรณ์
ไป
รอพี่เอ
ใช่
อ๋อ
รถมันเข้าไม่ถึง แล้วก็รถไม่ค่อยมี
ครับ
รุ่นนั้น
เขาจะเอาเฟียนเนี่ยมาบรรทุกกระเป๋า
อ๋อ อ่า
อืม
และพวกลิเกก็เดินตามไป
อ๋อเดินตามด้วยเหรอ
เดินตามเกวียนไปด้วย
เดินตาม
โห
โอ้โหสมัยก่อนแม่เล่นเล่นเล่นที่ไหนบ้างอะที่
เป็นกิโล
โอ้
เล่นโชว์เนี่ย
ก็ทั่วหมดเลยอ่ะอยุธยาอ่างทองลพบุรี
ก็ในละแวก
สิงห์บุรี
รัศมีประมาณอ่างทอง
ใช่
ภาคกลาง
เลยแหละ
ภาค
มหาราช
ภาค
กลาง
อ๋อ
กลางใช่ไหม
อยุธยา
อ๋อ
คุณแม่
เงี้ย
อย่างขนของไปนี่กี่คันคุณแม่เกวียนใช้ใช้ใช้เยอะไหมครับ
ไม่เยอะอะกระเป๋าใครกระเป๋ามัน
ก็ใส่เกวียนไป
ใช่
แล้วเราก็เดินตามแล้วไปถึงที่ก็เล่นเล่นลิเกกัน
ใช่ ก็เดินไปตามหัวคันนาอย่างเงี้ย
อ๋
แล้วเรื่องแต่งหน้าล่ะคุณแม่คุณแม่แต่งเองด้วยไหมครับ
อ
แต่งกันเองทั้งนั้นค่ะ
แต่งกันเองทั้งนั้นเลยเนาะ
ทำกันเองหมด
ใช่อะ
อืม
สนุกไหมแม่ตอนเด็กๆเนี่ยการเดินทางไปเล่นลิเกในที่ต่างๆอ่ะ
โอ้โหไม่มีการเหนื่อยเลยอะ
ทำไมอ่ะ
อืม
สนุกสนาน
รอ
แบบ ไม่ร้อนไม่หนาวอะ
มันมีความสุขนะแม่เนาะ
อืม
มันมีความสุข
ใช่เขาบอกตอนนั้นไปเล่นที่วัดสวนแก้ว
อืม
วัดสระแก้ว
เอาวัดสระแก้ว
วัดสระแก้ว
อืม
อ่าฮะคุณแม่จำได้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ย แต่งหน้าแบบโอ้โหเขาบอกว่า
ตอนนั้น หัดเด็กแล้ว
คณะคณะนี้คือใหญ่มากกี่คนได้ครับคุณแม่ฮะ
โอ้โหเด็กนะเวลาเข้ามาสมัครเยอะนะหลายร้อย
อืม
แล้วก็มาคัดเอา
อืม อืม
มาคัดเอา
อืม
แปดสิบได้แปดสิบคน
แปดสิบ
ก็
แปดสิบคน
คัดให้เหลือ
ที่เหลือ
ให้ให้เหลือประมาณแปดสิบคนอย่างเงี้ย
ใครได้เหลือ
จากกี่คนเหลือแปดสิบคน
แม่
เยอะค่ะมาทีมาสมัครทีเป็นสิบเจ็ดคนสิบคนเด็กอ่ะ
โอ้
อ๋อ
หนักไหมแม่
โอ้โห
อะไรหนัก
ทองอะที่ใส่อะหนักไหมตอนนั้น
ค่ะ
<laughs>
เล็งมานานแล้ว
เขาคุยเรื่องลิเกกันอยู่
โอ้โหทองหน้ามองมาก
หนักมีให้เฉพาะแต่หลานเขย
เออ
นี่
เออแต่เขาแต่งงานแล้ว
ถามเขาแล้ว
แต่งงานแล้ว
หมดสิทธิ์หมด
แต่งงานซะแล้ว
สิทธิ์
แซว
หมด
ละ
แม่
สิทธิ์
โอ้
แซวแม่
เออ
ชงเข้าตัวอีกแล้ว
แล้วแม่เล่นลิเกจนถึงอายุเท่าไหร่ครับ
แซวแม่
ก็โอ้โหเล่นจน มีมีมีแอนแล้วค่ะ
สามสิบกว่าเนาะแม่
อืม ก็เป็นนางเอกมาตลอดแหละ
สามสามสิบ
ครับ
แล้วคณะเราก็ค่อยเติบโตใหญ่ขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยตามยุคสมัย
นี่นะบางทีแยกสี่คณะ
โอ้โห
รุ่นเด็ก
อุ้ย
คือก่อนที่แม่จะมาหัดผมเนี่ยคือคณะของแม่เนี่ยครับมันดาวลงไปแล้วเพราะว่า
อ๋อ
พอนางเอกพระเอกมีลูกมีเมียตอนนั้นก็คือ
มีลูกอ๋อความนิยมก็ลดลง
ความนิยมลดลงไป
แล้วก็
อืม
มันต้อง
สุดท้ายแม่ก็เลยต้องผันตัวมาเป็นครูหัดลิเกในวัดสระ
ใช่
อืม
แก้ว
อ
อ๋อ
ก็มาเป็นรุ่นพี่แทนแล้วพี่ก็เลยบอกว่าแม่แม่หยุดเถอะเดี๋ยวผมเล่นเองอย่าง
ืม
พี่เอขอร้องให้
เงี้ย
อืม
แม่หยุด
อ๋อพี่ให้
ใช่
แล้ว
แม่หยุดเพราะว่าเราต้องคุมวงเองด้วยอะไรด้วยใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่
ต้องแยกกันคุม
อืม
ครับ
เพราะว่าโชว์ทีเนี่ยสี่คณะต้องแยกกันไปโชว์ตามที่ต่างๆเลยเพราะตอนนั้นดังมาก
ใช่ คนคนละจังหวัดเลย
โอ้
ใช้งานลูกคุ้มมากอะตอนนั้นอะ
อ๋อ
จริงๆอีลูกก็วิ่งไปเหอะสี่ที่อะต่อคืนอะแล้วตอนนั้นยังแบบปสี่เองอะ
อ่า
โอ้
วิ่งคือเล่นกลางวันที่นี่เสร็จแล้วกลางคืนเล่นตรงนี้ถึงสองทุ่มสองทุ่มเสร็จไปต่อพระประแดงถึงเที่ยงคืนพอเที่ยงคืนเสร็จแล้วไปต่อตรงปทุมอีกถึงสว่าง
โอ้โห
สมัยก่อนมีกลางวัน
เช้าไปโรงเรียนลาโรง
เช้าไปโรงเรียนอีก
ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เออลาโรงเรียนครึ่งวันพอลาโรงเรียนครึ่งวันเสร็จไปเล่นลิเกต่อกลางวันอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยวนลูปอย่างเงี้ย
ชีวิตวนอยู่แบบนี้
แล้วพี่เอาเวลาที่ไหนพักผ่อนตอนเด็ก
นอนมั่งไม่นอนมั่งลืมอยู่เนี่ยว่านอนมั่งเปล่าก็ไม่รู้
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้